เดือดปะลุ่นปะลุ่นละ ผักปั๋งเอาใส่ลงไปเลยครับ ลำกว่าลาบเก๊าแหมก่อนนะนี่ มาครับ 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 บ่ได้ก็ลาบกะซ่า แก๋งผักแก๋งป๋า บ่จ่างกา แก๋งผักแก๋งป๋า มันมีคนผ่อ มันมีคนไล่อะครับ อ๋อ ลองผ่อ วันนี้แก๋งผักปั๋งครับ โอ้ ผักปั๋งมัด 10 บาท อันนี้ 20 บาท จิ้นส้มห่อละ 10 บาท จัดไปสี่ห่อ 40 ครับผม เอาน้ำใส่หม้อขาง ก้างไฟรอไว้ก่อนเนอะ ผักปั๋งของโปรดของใผหลายๆ คนนะครับ <laughs> ผมมักในส่วนของใบมันนะครับเนอะ ดอกมันแต๊ผมบ่ค่อยมักครับ เด็ดเอากะยอดมันไว้ก่อนนะ ผักปั๋งสองมัด อย่างมานักใบนักบอนนี่ครับ เอาดู เครื่องแก๋งผักปั๋งสูตรเอาหยังมากิ๋นแลง มีหยังหลายนะครับ หอมเตียม พริกจี้ฟ้า พริกสดนะฮะ หอมแดง เกลือนิดหน่อย ชูรส หนักๆ เลยครับ มัก ป๋าฮ้า ใส่ไป มักจะไคร้ ซอยจะไคร้มาใส่ตวยนะครับ แต่ว่าผมบ่มัก ผมจะใส่ข่าครับ เอาอีกสักครู่นะครับนะ พริกบ่ต้องตำแหลวนะครับ เป๋นโคบเป๋นคาปอเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ ของดีมันมีเพ่เนาะ ขาดบ่ได้แต๊ๆ ครับ ของกิ๋นเมืองเนาะ ลำกว่าผงชูรส ก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ แตวลงไป รอน้ำแก๋งเดือดแหมรอบ เดี๋ยวเอาผักปั๋งใส่ลงไปครับ น้ำแก๋งเดือดปะลุ่นปะลุ่นละ ผักปั๋งเอาใส่ลงไปเลยครับ บ่ต้องก๋นเน่อ เต็กผักปั๋งจ๋มน้ำแก๋งละไว้นี่ครับ
ว่าเต๊อะ เปิ้นตึงชิวแต่นะ อยากกิ๋นข้าวจะต๋ายเนี่ย
จิ้นส้ม ไม่ใช่ จิ้นส้มหมูสี่ห่อ แหนมหมูนะครับ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยเนาะ เตะใส่ไปตึงพริกมันนี่นะครับเนี่ย เหมาะนี่นะ บี้บี้บี้ให้หน่อยครับ บี้พ่อง บี้หลายก็ได้ครับ เป๋นก้อนเป๋นก้อน นี่ก็ลำดีนะ มะเขือส้มครับ ใส่ลงไปเลย แก๋งต่อแหมสักบึดเนาะ หื้อผักปั๋งออกสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวมาใส่ส้มมะกรูดครับผม สูตรเอาหยังมากิ๋นแลง ผมใส่น้ำบะขูดนะครับ มันหอมดีเนาะ นี่ น้ำบะขูด ส้มบะขูด บีบใส่ลงไปเลยครับ อุ้ย อุ้ย เข้าต๋า เข้าต๋า นี่มันส้มจัดล็อตนี่นะฮะเนาะ แล้วก็หอมบะขูดนะ ปาดติโธ่ เต้าอี้ก็สุดยอดแล้วครับ ลำกว่าลาบเก๊าแหมก่อนนะนี่ แก๋งผักปั๋งบ้านเฮานะครับเนาะ มาครับ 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 มาจิมแก๋งผักปั๋งใส่จิ๊นส้มด้วยกั๋นครับ เนี่ย